ตอนนี้เราอยู่ริมบึงครับรอดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ สนามเด็กเล่นบริเวณนี้ก็ยัง ได้รับความนิยมนะครับ ก็ยังก็ชนเด็กน้อยเล่นอย่างนั้นนะ เฮ้ย ทีคนมาเล่นสวน สนามเด็กเล่นก็ต้องระวังเด็กนิดนึงนะ เล่นแรงอย่างนี้มันจะชนเด็กนะ เล่นคนเดียวนี่ไม่ไหวนะ มืดตึ๊บเลย นะไปวิ่งต่อแล้วไปวิ่งกัน พอแล้วไม่ต้องเล่นแล้วไปวิ่งรอบบึงไม่เล่นแล้วพอแล้วไปโก
เนี่ย
เล่นนี่กัน ไป this way นะ go this way วิ่งไปวิ่ง go วิ่ง go this way
ชีเชีย ชีเชีย
ระวังคนนะคือ
อุ้ย ไหม เราสองตัว เราสองตัว
นกอยู่ไหน
ลูกที่สอง
นกสองตัว
โอเค
ไป
เรือสองตัว
เรือลำน้ำเรือลำน้ำ
เรือน้ำ
เรือลำน้ำ
อุ้ย
วิ่ง one two three go วิ่งเลย
ไม่วิ่ง
ไม่วิ่งเหรอ เดิน นอนนะ นอน one two three go วิ่ง
แบบ
ไดโนเสาร์ไหมเห็นไดโนเสาร์ไหม
ไม่เห็น
โอ้สวยมากเลยคุณซื้อ so beautiful โอ้ย
จะเบี้ยวหน่อย พี่จะมาไหม พี่จะมาไหม พี่จะมาไหม
วิ่งก่อนวิ่งรอบบึงก่อนเดี๋ยวพาไปซีเจมอโอเคไหม
โอเค
ไป go วิ่ง one two three go
Go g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 o
ระวัง
วิ่ง
อะไรอ่ะ
It's a real dinosaur.
โอ้ ตัวใหญ่จัง ไดโนเสาร์ยักษ์ ไดโนเสาร์ยักษ์ ไดโนเสาร์ยักษ์
ไดโนเสาร์ยักษ์
Big ไหม
ยังดูเบ
So big.
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้หลอกเน็ก อันที่ใช้จะมีสองแต่ ดูสิ เรือ เห็นไหม
อืม อะไรอ่ะ
เรือ
ใช่เรือเหรอ อืม โอ้ ไดโนเสาร์ โอ้ ไดโนเสาร์อะ วิสคอนแกน